สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายจิตสิพามากินนึ่งอีปูนาพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูถ้วยใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ พลาดบ่ได้กะข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆ คือเก่าล่ะค่ะ มาเด้อจ้า กินนำยายจิต สิพากินข้าวแลง คุยซุปหน่อไม้ส้มก่อนพี่น้อง ว่า ปูนาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ว่า โอ้ กล้าม มันดีๆ พี่น้อง มันปู มันแซ่บ เบิ่งกระดองพี่น้อง เห็นดองอีปูจังซี่ คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ซิดน้ำปลาใส่ เอาข้าวจ้ำ แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง เว้าแล้วก็เฮ็ดเบิ่งก่อน <laughs> โอ้ แล้วเบิ่งพี่น้อง แซ่บ มันคักมันแน่ปูเนี่ย หน้าเกี่ยวข้าวแล้วปูก็เลยมันพี่น้อง ปูนาเฮานี่ล่ะ ยายจิตก็พามากินข้าวแลงคือเก่าเด้อค่ะเด้อ <laughs> ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปูนา โอ๊ย เว้าผิดพี่น้อง <laughs> ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทู ขอประทานอภัยเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งปูนาแซ่บสำหรับพี่น้อง ตัวแม่เป็นจั่งใดพี่น้อง ลองเบิ่งตัวแม่ก่อนบาดนี้ ปื้ยว่ะ เลี้ยงอวยห้วยเอาโลดพี่น้องเอ้ย ตัวแม่แฮ่งมันบัดทีนี้ จิ้มดองก่อนพี่น้องพุ้นน่ะ อันนี้ก็เมนูบ้านๆ อีกเมนูหนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วมึงโตน้อยๆ กับมันแหมพี่น้อง อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง ยายจิตก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับคลิปใหม่ๆ จากยายจิตได้เด้อจ้าเด้อ เป็นแรงกำลังใจให้ยายจิตเฮ็ดคลิปต่อไปได้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ